สวัสดีค่ะ ในช่องพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายถึงกันนะครับผม วันนี้น้องคิมออมครับอ้อนอยากไปด้วยครับวันนี้ อยากจะไปไหนคะ
จะไปเก็บเห็ดค่ะ
โอ้น้องคิมออมอยากไปเก็บเห็ดด้วยครับผมแต่งชุดดูครับมีกระเป๋าปี้กระเป๋าอะไรบุญจะไปเที่ยวกันนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะอ๋อคิมออมจะไปเที่ยวที่ไหนคะ
ไปเที่ยวเก็บเห็ดค่ะ
โอ้เที่ยวเก็บเห็ดค่ะดู จะไปเที่ยวป่าค่ะปิดเทอมไม่ได้พาไปไหนนะคะไปเที่ยวป่า
ครับหนีโควิดเข้าป่านะครับผม
สัมภาระของน้องคิมออมจะไปเก็บเห็ด
ครับ หาเก็บเห็ดมากินนะครับผมเป็น
ต้องพกน้ำเยอะๆค่ะ
อาหารมาจุนเจือครอบครัวนะครับผมช่วงนี้ก็ งานก็มีอะไรก็มีครับก็ไปหาเก็บเห็ดนะครับผมอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับอยู่ป่าอยู่สวนครับผมวันนี้ครับผม
วันนี้เราจะไปเก็บอีก ที่หนึ่งค่ะ
ครับไปคนละที่วันนี้ครับ
เดี๋ยวมาดูมาลุ้นด้วยกันนะคะว่าวันนี้
จะไปที่ไหนกันนะครับผม
น้องคิมออมจะเก็บเห็ดกับคุณพ่อได้หรือเปล่า
ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับที่เก็บเห็ดนะครับ สวนป่ายูคานะครับบ้านบุรีนะครับตำบลกระโพนะครับผม เดี๋ยวมาคอยลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้จะมานไม่มานนะครับผม มาน้องคิมออมมา ไปเลยครับลุยกันเลยครับ
วันนี้จะมาหรือเปล่าเนาะวันนี้ทำไมเงียบจังเลย
ได้ยินข่าวเพราะว่าเห็ดออกครับก็เลยมาดูครับผม ไม่รู้จะออกไม่ออกนะครับ
ดู น้องคิมออมของเราก็ เดินตามคุณพ่อคุณคิมออม คิมออมมีหน้าที่เก็บใช่ไหมลูกให้คุณพ่อหาเจอก่อน <laughs> ดูเป้ กับคนนะคะ <laughs> ใหญ่เท่ากันเลย ก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะคะมีขวดน้ำแล้วก็มี ขนม อยู่ในกระเป๋า ป่ายูคาที่นี่ก็กว้าง มากเหมือนกันค่ะ เห็นหรือยัง คิมออมเห็นหรือยังคะ โอ้คิมออมมา
ป่านู้นดีไหม
ไม่มีเห็ดให้เก็บเลย
ว่าเราจะเปลี่ยนป่าไหม
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ป่าใหม่แล้วค่ะ ไม่ได้ไปที่บ้านคุณตาเกตนะคะ คุณพ่อก็จะลงไปดูก่อน ได้ยินเสียงเรียกว่า ได้เห็ดแล้วได้เห็ดแล้วคิมออมก็กำลังจะเอาตะกร้าไปให้คุณพ่อ คุณพ่ออยู่ไหนคิมออม
โอ้โหฟ้าหัวมาแล้ว
ค่ะ
ให้คิมออมเก็บหน่อยพ่อ หนูอยากเก็บ ไปเลยลูก
ค่ะ นี่ค่ะคุณโอมค่ะ
ไหนคิมออมเก็บหน่อยคิมออมตั้งใจมาเก็บเห็ด
นี่ค่ะนี่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ ไหนอยู่ไหนเอ่ย
ไปสองดอก
ให้คิมออมเก็บหน่อยคิมออมเก็บหน่อยไหนไหนลูก มือน้อยๆไปเก็บเห็ดแล้ว
นี่
นี่ค่ะ
ไหน ใส่ตะกร้าลูก เก็บอีกเก็บอีกเก็บอีกไหนหมดหรือยังคุณพ่อ
หมดแล้วค่ะเห็นสองดอก
สองบอกค่ะ
ยังเห็นอีกก่อน
เอาเก็บเลย
คิมออมรออยู่ข้างนอกลูกให้คุณพ่อเห็นก่อนแล้วหนูค่อยไปเก็บ
พี่โมอยู่ไหนเอ่ย
คิมออมอยู่นี่ค่ะคิมออมอยู่นี่
อ๋อนี่ตัวเห็ดแล้วลูกแล้วนี่
โอ้
นี่
มุดเข้าไปลูก ก้มก้มไปลูกก้มก้ม ก้มคิมออมก้ม
นี่ สามดอกเลย
แม่ก็จะมุดไปด้วยนะคะตากล้อง ไหนโอ้คิมออม
สามดอกนี่ดอกนึงค่ะนี่
ให้คิมออมเก็บอ่ะระวังไม้ลูก
เก็บดอกนี้ก่อนได้นี่ พี่น้องเก็บตัวนี้ดีกว่านี่ ค่อยเก็บที่หนามนี่พี่น้องเก็บนู้น
นี่
ตัวนี้ไม่มีหนามตัวนี้
เห็นหรือยังคะลูก
เห็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ
รู้สึกว่าเห็ดนี่เริ่มจะบานมากแล้วค่ะ ถ้าบานเฮาเขาเอิ้นเริ่มสีไหว้ค่ะเริ่มจะหมดนะคะใกล้จะหมดแล้ว แต่ก็ ยังดีอยู่นะคะที่น้องคิมออมได้เก็บบ้าง
โอ้นี่ค่ะ
ไหนคิมออมคุณพ่อได้แล้วลูก
นี่ค่ะ นี่โอ้นี่เป็นพวงเลยค่ะ
คิมออม <laughs> โอ้ย หนูน้อยของเราดีใจ
นี่วะนี่ นี่
อ้าวพ่อเนี่ยเอาไม้ออกให้ลูกหน่อยนี่ข้างบนนี่
นี่ นี่เห็นไหมนี่
คิมออมว่า
สี่ดอกห้าดอกติดกันเลย
ไหนคะ
นี่
โอ้ดอกก็เริ่มจะ บานมากแล้วค่ะ
พอเก็บได้หนามเนาะ
นี่ค่ะ โอ้ย คิมออมรอใส่ตะกร้านะลูกให้พ่อเก็บให้เพราะว่า
หนาม
ต้นนี้จะมีหนามค่ะ คิมออมหยิบลูกฮะ
เยอะ
เดี๋ยวให้คุณพ่อเก็บลูกแล้วหนูใส่ตะกร้า
นี่ค่ะ
ให้ FC ดูหน่อยค่ะพี่มอม หนูเก็บเห็ดได้แล้ว
หนูเก็บเห็ดได้แล้วค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ
ดูคุณพ่อของเราก็วันนี้กางเกงขาสั้นค่ะ <laughs> ลุยๆค่ะควานเลน
เกงลุยครับ เกงลุยงานครับ
เรื่องลุยนี่ควานเลนสุดยอดค่ะ
รุ่นนี้น้ำกลัวครับผม
<laughs> วันนี้น้ำกลัว
ครับ
<laughs> โอ้
เห็นอีกแล้วครับสองดอก
คิมออมอยู่นี่ลูกคิมออมอยู่นี่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า ข้างในมีต้นน้ำด้วยไม่ต้องเข้าไปลูกนี่ค่ะคุณพ่อเลนเห็นแล้ว
สองดอกครับ
อู้ดอกสวยค่ะ
ดอกสวยครับอ้วนเลยครับตัวนี้
นี่ยังไม่บานมาก
นี่ครับ
คิมออมรับลูกคิมออมรับ
นี่คือตะกร้า
แผนกถือตะกร้าของเรา
ก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนวันนั้นเด้อครับพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ไปหาที่เก่าครับเปลี่ยน หาอีกครับ
ก็ไม่ได้ไปหาที่ที่คุณตาพาไปนะคะเพราะว่า น้องคิมออมมาด้วยก็เราก็ไม่ได้ไปไกล
ก็เกรงใจคุณยายที่อยู่บ้าน ตากิดด้วยครับเลยไม่ อยากจะไปครับผมก็เลยมาหาอีกเลยวันนี้
ค่ะเจอเห็ดแล้วค่ะ
น้องคิมออมบอกว่าเจอเห็ดค่ะ ไหนลูก
นี่ค่ะ
นี่ฝีมือน้องคิมออม เห็ด โอ้ดอกบานมากแล้วค่ะ เอา <laughs> นี่ ไหนโชว์หน่อยค่ะคิมออม
นี่ค่ะ
โอ้ดอกเห็ดเกือบจะเท่าหน้าน้องคิมออมแล้ว <laughs> เอาใส่ตะกร้าเลยลูก เอานี่ค่ะอีกดอกนึงลูกนั่นเห็นไหมนั่น
อ๋อเนี่ยค่ะ
บังค่ะบังต้นไม้อยู่ <laughs> ถ้าไม่ตาไม่สัมผัสกับสีเห็ดก็จะเก็บยากค่ะ อุ้ยคิมออมนี่ลูกนี่อีกดอกนึงเห็นไหมลูก
อืม
ค่ะนี่นะคะต้นเห็ดกับ ต้องสัมผัสกันจริงๆนะคะ ถึงจะดูออก หาอีกลูกหาอีก จะได้แกงอยู่วันนี้ น้องคิมออมเจออีกแล้วค่ะ แต่ ดอกนี้จะดอกจะเล็ก
ค่ะ
ก็ออกไม่เยอะค่ะป่านี้ ถ้าไม่รู้ที่เห็ดเกิดนี่ก็จะเก็บยากหน่อยนะคะก็จะหาไม่ค่อยได้เยอะ คุณพ่อไปอีกทางนึงแล้วค่ะตอนนี้คุณแม่กับคุณลูกก็จะหาอีกที่หนึ่ง
เจอเห็ดอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ไหนลูก
นี่ค่ะ
เก็บดีๆลูกเก็บดีๆ
โอ้สองอันเลย
โอ้ <laughs> ได้2 อัน <laughs> ได้ 2ดอกเลยลูกใส่ตะกร้าค่ะ
นี่ค่ะ
นี่แม่เจอฝั่งนี้ค่ะมาเก็บฝั่งนี้ลูก
ค่ะ
เดี๋ยวเดินดีๆเดินดีๆลูกเดินดีๆ นี่แม่จะให้หนูเก็บ วางลงวางลงค่ะวางลงวางลง เห็ดอยู่ไหนเอ่ยเห็ดเอ่ยอยู่ไหนเจอไหมน้อนี่ เก็บดีๆค่ะ
อืม อันนี้ใช่เห็ดไหมคะ
ใช่จ้ะใช่ใช่ เพราะว่าเด็ก เห็ดเริ่มจะ โรยแล้วลูก บานเยอะมากแล้ว
ค่ะ
เห็นอีกลูกนั่นๆเห็นไหมคะหาดีๆหาดีๆ หาดีๆเห็นหรือเอ่ย
อืม
น่ะเห็นแล้ว
<laughs> โอ้ตรงนั้นก็มี
เก็บก่อนเก็บก่อนโอ้โหดีใจค่ะดีใจเห็นเห็ด <laughs> เรียกพ่อหน่อย
พ่อคะพ่อคะเห็นเห็ดค่ะ อืม
ยังไม่หมดค่ะคิมอมหาดีๆลูก หาดีๆหาดีๆ
อืม
นี่เห็นแล้ว
โอ้โหเยอะมากเลยค่ะ อืม
มีการโชว์ค่ะโชว์ก่อนจะใส่ตะกร้า
อืมเยอะ
หาไหมหาไหมค่ะมีอีกไหมเอ่ยหาดีๆค่ะ
อืม
อุ้ยคิมออมไม่เห็นลูก
นะคะ
เดี๋ยวแม่เก็บดีกว่านะ
ค่ะ
คิมออม ถือกล้องค่ะ เดี๋ยวแม่จะเก็บค่ะ
อืม
ไม่เห็นเดี๋ยวแม่เก็บก่อน เอาไม้ออกก่อน
นะคะแม่
นี่แม่เห็นแล้วโอ้โห ดอก ใหญ่มากเลยลูก โอ้ดอกเริ่มจะ บานมากแล้วเห็นไหม
ใหญ่มากเลย
ใส่ตะกร้าลูกใส่ตะกร้า
ใหญ่มากเลยค่ะ
สงสัยวันนี้เราเก็บได้เยอะกว่าคุณพ่อคิมออม
ค่ะ
ยังไม่ได้เสียงคุณพ่อเลยลูก
ค่ะ
เดี๋ยวเอาคุณออมเดี๋ยวหนูรออยู่นี่แม่จะหาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนะหาดูก่อนลูก
เจอไหมเอ่ย
เจอไหมเอ่ยยังไม่เจอเลยค่ะ นี่เจอแล้วคิมออม
ไหนคะไหนคะ
แทนแทน
อืม ใหญ่ค่ะใหญ่มากเลยค่ะ
พี่น้องค่ะ
นั่นค่ะคุณพ่อค่ะ
นี่ค่ะ
อืม
พ่อก็ได้มา
ไหนพ่อได้เยอะไหมคิมออม
สมทบอีกค่ะ นี่ได้มาสมทบอีกแล้วครับ5 ดอกค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมนี่
โอ้นี่นี่นี่คิมออม
นี่ค่ะ
ให้เจอแล้วลูก
ของพ่อค่ะ
เห็นไหมเนาะตากล้องของเราเลย
อืมค่ะ
นี่
อืม <chuckles>
ดอกนี้ตูมๆนะครับกำลังสวยๆเลยครับ
ถ้าดอกอย่างนี้อร่อยนะคะ
นี่ดังกรุบๆ
อืม
แต่วันนี้เราได้มา
อร่อย งานครับ
ได้เลยค่ะ
ถ้าเห็นเห็ดเราก็จะเริ่มคลานนะคะ
มันครับ ประสบการณ์หาอินครับอินมาก เห็นอีกแล้วเริ่มเห็นอีกแล้ว
ไหน เห็นแล้วยัง
หมอเริ่มจะเห็นอีกแล้ว
อ๋อเริ่มจะไม่เห็น
<chuckles>
ตัวนี้โดนนึงค่ะ
อ่ะคุณออมคุณพ่อเห็นแล้วลูก
บาน
อืม
หาไปหามาก็อยู่แต่ตรงนี้ครับหมุนไปมาเห็นอยู่ที่เก่าๆเลย
เพราะว่าเห็ดเวลาเกิดนะคะเขาก็จะเกิด ใกล้ๆกันคล้ายๆจะมีเชื้อเห็ดค่ะ ตากล้องของเราจะเห็นไหมเอ่ย <laughs> ตากล้องคิมออม ในตะกร้าเราลูก
นู่นค่ะ
หาที่ใหม่อีก
ตรงนี้ถ้าหาดีๆก็จะมีค่ะ
นะ เกือบจะได้พอตุ่มแล้วครับ
โอ้เกือบจะได้พอ
เครื่องตะกร้าแล้วครับผม
ได้แกงหนึ่งอยู่คิมออม
ไปหาที่มองพักเบรก แต่แป๊บหนึ่งครับผมใจมีแรง
อ้าว
วันนี้ก็อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่ว่า ก็เหงื่อเตะนะครับผมอากาศร้อนเท่าไหร่
แถมนี่ค่ะเสบียงของเรา
ชีวิตของเรา
อ่ะแบ่งกันค่ะแบ่งกัน
พยายามหิวลูกกินเลยครับ
คิมออมกินค่ะ
ยังไม่หิวกินน้ำไป
ไหนมีอะไรมั่งในกระเป๋า โอ้
มีเม็ดด้วย
มาเก็บเห็ดพกแมสด้วยนะคะ <laughs> ค่ะแล้วน้ำลูกน้ำอยู่ในกระเป๋า กระเป๋าก็มีลูกที่ตะแกรงหน้ารถก็มีวันนี้เอาน้ำมาเยอะ
น้ำมาเยอะวันนี้ไม่มีแต่เห็ดเก็บครับผม วันนั้นหิวกินน้ำ เลยเก็บเห็ด ได้มาเยอะเท่าไหร่ครับแต่ก็ได้ตะกร้าหนึ่งครับผม
น้ำ
ค่ะ
วันนั้นเอาน้ำไปน้อยค่ะ
น้ำน้อยหิวกินนานครับเลยสู้ไม่ไหวครับเลยพอแค่นั้นก่อนนะครับผม
ตอนนี้ก็
ถ้าได้ตะกร้าใหญ่นั้นก็คงจะได้เยอะกว่านั้นอยู่ครับวันนั้นนะครับผม
มีพักกิน ให้น้องคิมออมกินน้ำกินขนมก่อนเติมพลังก่อนค่ะ
กินน้ำก่อนครับ เพิ่มพลังก่อน หาเด็กน้อยเพิ่มพลังก่อน ไปแค่นี้นะครับ วันนี้ครับเมื่อยแล้วครับนี่ ครับ
ผลงานของเราวันนี้ค่ะ
พอได้เกงอยู่ครับผมเร็วแรงอยู่ครับผม
เห็ดก็เริ่มจะบานมากแล้วค่ะ
บ้านนะครับผม วันนี้ก็ได้พอเกงครับเพราะว่ามันได้ไปเก็บที่บ้านคุณตากีนนะครับผม เป็นไงคะน้องคิมบอวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
โอ้
สนุกค่ะ
สนุกมากค่ะน้องคิมออมอยากมาเก็บเห็ดมาเที่ยวป่าได้เก็บเห็ดสนุก
ไปเที่ยวป่า ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ซีได้รับชมกันพอสมควรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งพลาดคลิปต่างๆไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ